สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ครัว ของป้าท้ายบ้านเหมือนเดิมนะคะตอนนี้เราจะมา ผัด หมี่นะคะผัดหมี่ทานนะคะ ก็เราเอาที่ของที่อยู่ในบ้านเราไม่ได้ไปตลาดนะเดี๋ยวเราจะไป ผัดกันเลยนะคะที่นะคะอุปกรณ์ของเรา ขาดไม่ได้น้ำมะขามเปียกนะคะ นี่ซอส ซีอิ๊วดำนะคะถือว่านี่ซอส ต้นหอม หอมเจียวนะคะ ก็แค่นี้เอง ป้าท้ายบ้านก็ไม่ใช้ไข่นะคะป้าท้ายบ้านไม่ใช้ไข่ แต่จะใช้ไข่ดี ใช้ไข่โรยเอาดีกว่านะ เปิดอะไร น้ำมันน้ำมัน หอมเจียวนะคะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก ที่บ้านนี้ไม่มีเตาแก๊สก็เลย ซื้อเตาไฟเลย จะออกหวานนิดๆนะคะแบบนี้ เราจะทำน้ำผัดก่อนนะคะสิ น้ำผัดน้ำผัด เครื่องปรุงรส ซอสผัด ครัวจะมีซอสผัดไว้ เราเตรียม น้ำซอสเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาหมี่ใส่เลย ไม่ยากนะคะทีนี้ เราจะผัด เราไม่มีซอสแดงนะคะแต่เราจะผัด ซีอิ๊ว เราจะผัดไปจนแห้งนะคะพี่ เราจะผัดจนแห้งนะคะพี่ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ ต้นหอมไป เราจะกินหอมเยอะ ไข่เราก็ไม่กินเลย ผัด ซั่ว นี่ค่ะสิ ตายง่ายๆนะคะ นี่เสร็จแล้วอยู่ในขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะพี่ เส้นมันก็ไม่ติดกัน เส้นเหนียวนุ่ม ผัดพริก ต่อที่ผัด บรอกโคลีต่อนะคะที่จากผัดหมี่เสร็จแล้วนะคะที่จ๋า นี่เราจะรวนหมูหมูเขาอยู่ในตู้เย็น รวนหมูก่อนนะคะ รวนหมู รวนนะ ซอสไปสักหน่อยนึง มาเสร็จแล้วเราก็มารับทาน อาหารด้วยกันนะคะ FC นี่นะคะมีนะคะผัดบรอกโคลีผัดหมี่นะคะ FC แล้วก็หนังไก่ทอดนะคะแล้วก็แตงกวาแอมนะคะไป ทานด้วยกันเลยนะคะ FC จ๋ามามามา ทานข้าวเช้า3 โมงเช้านะคะ ไป อิ่ม พุง ใกล้อิ่มแล้วนะคะ FC ก็ เดี๋ยวก็เราก็ขอจบคลิปเพียงเฉพาะเท่านี้นะคะ FC จ๋าก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ